วันนี้ก็เป็นวันโกนเนาะ พรุ่งนี้ก็วันพระแปดค่ำ เหลืออีกแปดเก้าวันก็ออกพรรษาแล้ว วันเวลาผ่านไปผ่านไปเกินกินชีวิตมนุษย์คนสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน มันสร้างคุณงามความดี มันสั่งสมบุญญาบารมีไว้ ถ้าเราไม่สร้างขึ้น เราใครจะสร้าง ถ้าเราไม่บำเพ็ญ ใครจะบำเพ็ญ ใคร ถ้าเราไม่พยายามทำแล้วมันก็จะลงไปสู่ราคะโทสะโมหะ เพราะการสร้างบุญญาบารมีต้องทำ เพียรสร้าง เพียรบากบั่นขวนขวายไว้ ธรรมดาจิตใจของคนเรานี่จะไหลลงไปสู่ตาม สู่ในความเพลิดเพลินในความสนุกสนานในสิ่งต่างๆ ในการกินการอยู่ในการเพลิดเพลิน ถ้าเราไม่มีบุญญาบารมีไม่มีกุศลฝ่ายดี ไม่ไม่พยายามฝึกฝืนอดทนทำคุณงามความดี มันก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มันก็เพลินไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ถ้าเราไม่พยายามทวนกระแสกิเลสมานะ กิเลสตัณหามานะทิฏฐิไว้ มันก็จะไปสู่อบายภูมิ คนโบราณเขาถึงบอกว่าวันโกนอย่าละ วันพระอย่าขาด วันโกนอย่าละ ละศีลละธรรม ละคุณงามความดี วันพระอย่าขาด ขาดคุณธรรมคุณงามความดี พยายามบำเพ็ญไว้ เพ็ญไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเต็มไป ตั้งแต่มันมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ พอคนเรามันก็ คนดีทำดีง่าย คนดีทำชั่วยาก พอคนชั่วทำชั่วง่าย คนชั่วทำดียาก พอคนชั่วมาให้มาสวดมนต์ ให้มาภาวนา ให้มาฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง ไม่พยายามบำเพ็ญ ไม่พยายามขวนขวายทำ เพราะว่าไม่เคยเข้าเป็นเนื้อเดียวกับพุทธธรรมสังฆาไม่เป็นเนื้อเดียวกับทานศีลภาวนา ไม่บักบั่นขวนขวาย มันก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน กินกินอยู่ๆไปวันๆหนึ่ง คือว่าเป็นคนจนนะ จนคุณงามความดีจนศีลจนทานจนภาวนา มีบ้านใหญ่โตสูหรูหราทั้งไงมันก็จนอยู่ จนในโลกุตตรทรัพย์ทรัพย์ภายใน จนในการให้ทานในการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ถึงว่าจะมีเงินทองก็ไว้ให้ลูกหลานได้ผ่านได้ใช้ได้จ่ายอีกหน่อยก็เอาไปไม่ได้ เอาไปแต่ตัว เอาแต่แต่บาปแต่กรรม คุณงามความดีก็ไม่ทำ เอาทิ้งไว้ให้คนแย่งกันชิงกัน ทำร้ายทำลายกันเนี่ย มันไม่ได้อะไรไป เกิดเป็นพุทธแต่พุทธทะเบียนบ้านนะ ไม่พยายามบากบั่นขวนขวาย สร้างทานศีลภาวนาไว้ เพราะคนต้องมีการฝึกการฝืน การฝืนทนฝืนทำฝืนสร้างคุณงามความดี เพราะคนทุกคนมันต้องทำตอนที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่ยังไม่ป่วยไม่ไข้ไม่สบาย ถ้าไม่สบายแล้วมันก็ยาก เพราะเรานี่เป็นพื้นที่ ต้องทำตอนที่เราเหมือนเรา เรานี่อยากมีอะไรต้องกินตอนที่เราร่างกายรับรสได้ ยังร่างกายยังมีความสุขได้รอให้ป่วยก่อนแล้วให้ตายก่อนยาก ที่จะทำคุณงามความดีก็อยากให้คนอื่นช่วยแต่ช่วยไม่ได้เพราะกรรม คือการกระทำทำ ไม่ดีมาไว้มากเลย เวลาเจ็บป่วยมาก็ทุกข์ทรมาน อยากให้คนอื่นช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าอัตหิตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเราไม่พึ่ง บุญญาบารมีไม่ พึ่งทานศีลเนคขมะปัญญา ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีสิบมันก็ไม่มี ไม่มี อริยทรัพย์ภายในไม่มี ทรัพย์ภายในมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะ มีจาคะมีปัญญา อริยทรัพย์เจ็ดประการนี้มันต้องติดตัวไปได้ โลกีอริยทรัพย์ก็ทิ้งไปในโลกเนี่ยไม่มีใครไปได้ รวยเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านเป็นโกฏิล้านก็ไปไม่ได้ เอาแต่คุณงามความดีเอาแต่บุญกุศล เพราะฉะนั้นเราพยายาม ทำตัวเองให้มันดีถึงใครไม่ทำเราทำถึงใครไม่ บำเพ็ญเราบำเพ็ญไปพุทธเจ้าท่านถึงว่าสัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปคือการมีศีลอยู่แล้ว การไม่ทำบาปกุศลสุขสัมปทาการทำกุศล ให้ถึงพร้อมให้ถึงพร้อมทางการทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยให้ถึงพร้อมทั้งสามอย่างกายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสามไม่มีพร้อมทุกพร้อมทั้งสามอย่างบุญกุศล บารมีเนี่ยมาพร้อม สัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบให้ขาวรอบ ทั้ง ปัจจุบันอนาคตถึงไม่ขาวรอบเราก็พยายามบำเพ็ญ กัดเข่ากิเลส พันห้าตัณหาร้อยแปดโลภเพ่งเล็งอยากได้ผู้อื่นโทโสโมโหนี่นะพวกนี้กิเลส สิบหกประการ กิเลสมันเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจ เมาหลงว่าร่างกายยังดียังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตายแล้วไม่ต้องทำ คือเมาเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจ นี่คือว่าคนก็หลงเมามัวเมาก็เยอะ แต่เรายังไม่ไม่มัวเมาเราพยายามสร้างคุณงามความดี คุณงามความดีเพิ่มไปเรื่อยๆตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะเนี่ย ถ้าเราไม่สร้างทานเราก็ไม่มี เสบียงบุญนะมีแต่ศีลอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีเสบียงบุญ บุญบุญหนุนส่ง รักษาศีลคือว่าการมีร่างกายครบสามสิบสองเนี่ยมีหัวหนึ่งแขนสองเท้าสองครบสมบูรณ์ ถ้าคนไม่มีศีลนี่ก็เกิดมาไม่สมประกอบอยู่ดีเพราะไม่มีศีลครบห้าประการ ปานาทินนากาเมมุสาสุรา ศีลห้าก็อยู่ที่กาย กายเรานะถ้าศีลห้ามีครบ มีกรรมบถสิบก็เป็นมนุษย์สมบัติได้มีร่างกายครบสามสิบ สอง ได้ แต่ถ้าอยากเกิดเป็นเทวดาต้องมีศีลห้ากรรมบถสิบมีหิริมีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปด้วย ถึงจะเกิดเป็นเทวดาได้ถ้าเป็นพรหมก็เป็นผู้มี มีเจริญสมถะด้วยเจริญสมถะ ถ้าเข้าอยากเข้านิพพานก็ต้องเจริญวิปัสสนาเนี่ย คนโบราณเขาถึงว่า เงินทองส่งแค่โรงพยาบาลลูกหลานเนี่ยส่งแค่ป่าช้า บุญกุศลการภาวนาในส่งภพหน้าชาติหน้า ภพหน้าชาติหน้าทำให้เรา มีแสงสว่างแห่งสมาธิแห่งปัญญา ภาวนาเพื่อจะหลุดพ้นจากกาม ราคะโทสะโมหะพ้นจากโลกจากภัยภัยต่างๆ ทุกขภัยวาตภัยภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นโรคระบาด โรคสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นแก่เจ็บตายเนี่ย โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมเสบียงบุญเสบียงธรรมไว้ สัมภาระธรรมที่จะติดตัวเราไปได้ สัมภาระภาระภายนอกก็ทิ้งไว้ให้คนแย่งคนชิงกัน แต่สัมภาระธรรมเปลี่ยนโลกีระยะทรัพย์เป็นโลกุตระทรัพย์ทรัพย์ภายในนี่ ถ้าทรัพย์ภายในมันมีมากมันก็ไม่กลัวไม่จนไม่จนศีลสมาธิปัญญามีแต่คนรวยนะ คนโบราณถึงว่า คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจรรยา ใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานใครคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตนะ รวยศีลรวยทานนะใช่บ้านโตนะนี่นะคนโบราณถือว่าเป็นกลอน ฉะนั้นเราพยายามทำรวยศีลรวยทานรวยภาวนารวยการประพฤติในการมีบัตรมีขันติความอดทนสร้างบากบั่นขวนขวายไว้ใครว่าไม่ดีไม่ดีเราก็ต้องทำดีทุกวัน เพราะว่า ดี ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวฉะนั้นวันนี้เราก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่นบุญกุศลคุณงามความดีเพียรสร้างคุณงามความดีให้เป็นผู้เจริญได้ ในอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ